ต้อนรับเข้าสู่เกม Scary Teacher 3 นั่นเอง วันนี้เราจะมาแกล้งครูกันอีกเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ไอ้ เด็กหญิงหนึ่งปั้นแบบนี้นะจ๊ะเอ้ยน่ากินจังเลยเด็กชายสองเฮ้ยมากล้าปั้นอะไรหน้าบ้านฉันฮะ ไอ้นี่แล้วเด็กชายสองหนีแล้วเด็กหญิงหนึ่ง คุณครูทำแบบนี้ใช่ไหม ได้ เราจะทำคุณครูให้สะสม วันนี้ฉันรู้สึก ใจวิววิวยังไงไม่รู้เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวเมสทีดีกว่า ฟังเสร็จเดี๋ยวฉันจะทำกับข้าวให้นะ เฮ้ยคุณลุงฟังซิจะเขาไปอยู่ที่อื่นแล้ว ลุงฟังซิยังไม่อยู่ที่นี่ อ๋อ นี่ฉันไปหลังบ้านดีกว่าเดี๋ยวตรวจสอบก่อนว่ามีไอเด็กชายสองไหม มันไม่ได้อยู่หลังบ้านแต่มันอยู่หน้าบ้านต่างหากแล้วคุณครู เฮ้ ให้กระโดดตบดีกว่าจวดอะจุดจวดอะจุดจวดอะจุดจวด เอ๊ะ ประตูมันถูกล็อกอยู่ด้วยนี่ ไม่แน่นะประตูอาจถูกล็อกอยู่ เอานี่มาด้วยเลยเอ๊ะ เฮ้ย มันเป็นลูกปืนใหญ่ โอ้ เดี๋ยวลูกปืนใหญ่เราโอเค อยู่ตรงนี้นะ ไอ้เจ้าลูกปืนใหญ่ ทุกคนรู้แล้ว สีสเปรย์ รู้แล้วจะต้องทำอะไรกับไอ้เจ้าลูกปืนใหญ่นี้ สีสเปรย์สีขาว มันน่าจะอยู่แถวหน้าบ้านคุณครูนะเพราะว่า ฉันอะเคยไปแอบแกล้งคุณครู ด้วยวิธีแบบเอาแม่เหล็กใส่ลงไปในหมวกของคุณครูอะ แล้วพบว่าสีสเปรย์ มันอยู่ตรงโต๊ะรับแขกเลย โอเค คุณครูต้องขึ้นไปเดินเลย อย่าลงมานะ อย่าลงมานะแล้วเดี๋ยวเจอลูกปืนใหญ่ อุ้ย เฮ้ย อากาศมันช่างบริสุทธิ์ ผุดผ่องจริงๆ เดี๋ยวนะ ฮะตรงนู้นมีอะไรเปล่า ฉันพรั่วเมื่อกี้ฉันเห็นแครอทอยู่นะ เฮ้ย โอเค เมื่อกี้เพื่อนๆฉันแอบไปดูโฆษณาเพื่อจะเอาดาวมาเปิดคำใบ้ด้วยล่ะ ให้ฉันมันนั่งพักผ่อนชมกาแฟดีกว่า เรียกว่าชมหรือว่ากิน อร่อยอร่อยอร่อย เฮ้ ทุกคนเห็นใช่ไหม ข้างหลังคุณครูนั้นน่ะ เป็นสีสเปรย์สีขาว จริงอย่างที่ฉันบอกเลย เอาฟิว ฟิว โอเค คุณครูไม่เห็นนะ ตรงนี้หยิบมา ไว้สเปรย์ เดี๋ยว เราเอามาพ่นลูกตุ้มได้ไหมเฮ้ยได้ เฮ้ย หัวสโนว์บอล เฮ้ย ต่อไปลูกกระตาเดี๋ยวดูคำใบ้ก่อนนะ ซึบต้องหาอะไรเป็นแครอทเอ้ย โอ้ช่วงนี้ฉันไปเติมเงินมาน่ะ โอเคได้ยังโอเค เฮ้ได้แล้ว เราต้องเอาไปขุดแครอทตรงนี้แน่เลยอะ นี่ไงขุดได้จริงๆด้วยเอามา เฮ้เก็บได้ด้วย อาจจะรึบปุ๊บเปิบ เฮ้ เฮ้ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ เฮ้คุณครูอย่าเพิ่ง ขอเข้ามา ข้างในก่อน ฮัดชิวฮัดชิวฮัดชิว ช่วงนี้ฉันจะเป็นหวัดหน้า ขึ้นมา ขึ้นดิ คุณครูไม่ขึ้น คุณครูชอบไปต้องห้องครัว ให้รูปใครสวยจังเลยนะ คือเนี้ยมันต้องเล่นก่อนล่วงหน้านะ ถึงจะรู้ไม่งั้นต้องอ่านคำใบ้ตลอดไง อ๋อมุมมอง อ๋อมันเป็น มุมมองแบบเอียงๆแล้วอะ เหลือแค่อย่างเดียวเตาถ่าน คุณครูต้องขึ้นไปข้างบนสักทีนะ โอเค คุณครูขึ้นไปบนดิ ฉันไปทำอย่างอื่นดีกว่า2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 8 2 10เป็น20ฉันเบื่อละไปดีกว่า โอเค โอเค 3D จริงๆนี่ชอบมุมมองแบบ 3D เลยอะ <coughs> เพราะว่ามันลำบาก ขึ้นไปหรือเปล่า เพราะว่า สิ่งที่จะทำได้เป็น ลูกตาคือเตาถ่านซึ่ง เราต้องมีที่คีบไม่งั้นมือเราต้องร้อนตายแน่ๆโอ๊ย เอ๊ะมองนี้ดิ โอ๊ยโอเคโซ่ เด็กชายสอง โอ้ โอเค ไม่ต้องเอาค้อนมาก็ได้เด้อ เฮ้ย เฮ้ย เอาจริง คุณครูอย่าลงมาเด้อปะตะโท เฮ้ย พวกมันอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค นี่ไง แล้วเราก็ไปทำหน้าตาไอ้เจ้าสโนว์แมน ไปแล้วนะครับ <laughs> ถึงเวลาทำลายประติมากรรมเด็กชายสอง เดี๋ยวคุณครูก็ระวัง ผลงานของผมด้วยนะครับ <coughs> ฉันรู้สึกเป็นหวัดแฮะ แต่โดนน้ำยา <coughs> เข้าไป ไม่ใช่ มันชื่อว่าน้ำยาหัวเราะตั้งหากนะคุณครูไม่ใช่น้ำยาแฮม แอบไปดูคุณครูดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าน้ำแข็งกำลังละลายพอดี น่าจะนุ่มนิ่มมือน่าดู ฮ่าฮ่าฮ่า เตรียมมา เนี่ย เจ็บโอ้ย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  เป็นไงล่ะคุณครูอย่าแกล้งฉันนะ ทุกคนไอเป็นเพียงวิธีแรกนะไปดูวิธีที่สองกันโลด ฮ่าฮ่าฮ่ามอรี่คิดมัดนะจ๊ะเด็กๆฮ่าฮ่าฮ่า นี่แน่ซานต้าส่งของขวัญมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ฮ่าฮ่าฮ่า ซานต้า โอเค ทุกคน คุณครูนี่มันก็ เลวจริงๆ เฮ้ย ขอเอาอันนี้มาก่อนหรือกัน แต่เดี๋ยว เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง เฮ้ยค้อน เอาไปทุบได้นะ มันต้องมีอุปกรณ์ในการสร้างปะ เช่นตะปูหรือค้อนอะ ลองไปดูห้องทรมานดีกว่า เฮ้ย จริงด้วย คิดว่าตะปูน่าจะแข็งแรงกว่าเอามาก่อน ไป เฮ้ย เอาใส่ตะปูเข้าไป แล้วก็ตอกอะปกอะปกตึงอะปกปกชึงอะปกปกชึงอะปกปกชึง เฮ้ย แต่คุณครูอยู่ในห้องครัว ขอใส่น้ำยาเข้าไปก่อน โอเค ตรงนี้เอาวางไว้เลย อ่ะน้องกวางมากินแล้ว มอมอมอนั่นมันบัว กวางกวางกวางมากินแล้วฝูงกวางยำยำยำ ซานต้า แต่สิ่งที่จะล่อซานต้าได้เนี่ย ซานต้าน่าจะชอบฟังเพลงนะ จะมีเพลงอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูก่อนนะ น่าจะอยู่ในห้องนี้นะ ไม่แน่ใจแฮะ นี่ไง มีเพลงคริสต์มาสกับเพลงร็อก แน่นอนต้องเป็นคริสต์มาสอยู่แล้ว คุณลุงซันต้าได้เวลาตื่นแล้ว ไป คุณลุง เดี๋ยวผมกลับไปฟังเพลงร็อกที่บ้านก่อนนะ แวนแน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 น เฮ้ย <coughs> ต้องใช้วิธีบักของเกมแห่ต่อเข้าไปต่อเข้าไปต่อเข้าไปอ๋ออ๋อขึ้นมานะเฮ้ยกันต้าไปได้ไง อ๋อ โชคดีเมียแล้วนี่มันลูกปืนใหญ่ของฉันนี่นะอาบะ ทุกคนมีอีกวิธีหนึ่งทุกคนยังจำได้อยู่ไหม ถ้าเกิดเราเอากาวใส่เข้าไปอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปดูฉากจบอีกฉากหนึ่งกันเลยจ้า ไป โอ้โหโห วันคริสต์มาสนะเด็กๆฉันมารอบสองแล้วหวังว่าคงไม่โดนมิสซี่จำ <laughs> โอ้ยมิสซี่ <laughs> เดี๋ยวเราดูโฆษณาก่อนไม่งั้นถ้าเกิดไม่มีน้ำยานะเราโดนจับมาแล้ว คือตัวเกมค่อนข้างบั๊กเลยในด่านนี้ ป่ะ คุณครูนี่ก็ต้องจะไปแต่ห้องครัวเนาะ มีอะไรสำคัญในห้องครัวบ้างปะเนี่ย คุณครูก็แค่ทำอาหารนู่นนี่นั่นอยู่นั่นแหละ เอาค้อนมา นี่มา เดี๋ยวเราจะลองใช้กาวดู กาวฟิตตี้กาย นี่กาว เป็นกาวลาเท็กซ์ โว้ โอเค เต้ากวางเดี๋ยวฉันช่วยซ่อมนะคือแบบ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าอะตอกเข้าไปอะตอกเข้าไป คุณครูมิสทีน โอเค โอเค เปิดเข้ามาเอาแครอทมา ต้องใช้ความฟลุกนะทุกคน ว่าคุณครูจะมีความบั๊กอยู่โอ้ มากินแล้วมากินแล้วเจ้ามา มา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  โอเคครับ <coughs> โอเค ตอนนี้เราก็จะเดินตรงในของบ้านกันก็ได้ โอเค โอเค อัชวืบพึบได้ทักษะนี้มาจากเกม Roblox โอเค <coughs> โอเค มาตรงนี้ โอเค อาจารย์ นี่เลย We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. เด้อ ถ้าเรากดกระดิ่งคุณครูจะมาไหม ไม่รู้อะ โอเค ไปคุณลุง ได้เวลาตื่นแล้ว โอ้โหนอนหลับยังลืมตาเลย เฮ้ยฉันทำกับข้าวเสร็จแล้ว โอเค ไป เปิดทางนี้ของเรา โอ้โอ้โอ้สุขสันต์วันคริสต์มาสนะเด็กๆฮะ อ๋อ เลื่อนรางมันจะแตกงั้นวันนี้สนุกกันไหมเอ่ยถ้าเกิดสนุกนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง BG Family Club ด้วยนะนี่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ